สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ห่างหายไปนานกับการลงคลิปนะครับ วันนี้ผมได้เจ้ากางเกงตัวนี้มานะครับ เป็นกางเกงรุ่นที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหานะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมี 1944 รุ่นสงครามโลก กระดุมโดนัทเข้ามา วันนี้ผมหายไปนานนะครับ ไปฟาร์มของมาวันนี้ได้มาแล้วครับ LVC Levi's Vintage Clothing นะครับ 1944 Made in USA นะครับ วันนี้ผมจับมาให้ดูเป็นไซส์ 36 ยาว 34 นะครับ กางเกงยีนผ้าดิบริมแดงป้ายหนังนะครับ รุ่นชื่อเล่นเขาก็คือรุ่นสงครามโลกนะครับ World War II นะครับ มากับป้ายหนังนะครับล็อต S501 Double X นะครับผม ตัวเนี้ยเป็นของเก่าเก็บมือหนึ่ง deadstock ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ท่านใดที่เฮ้ยรู้สึกว่าไม่ชอบมือสองอยากได้ของสดๆ ใหม่ๆ มือหนึ่งวันนี้ ดูตัวนี้เลยครับ perfect แน่นอน เดี๋ยวผมพาดูแบบ detail แบบรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับป้ายการันตี ticket นะครับ แล้วก็flasher ใหม่ๆ ออกช็อปจะมากันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีป้ายห้อยที่เขาจะบอกระบุโมเดล LVC แต่ละปีคือเขาทำออกมาหลายปีนะครับ แต่ละรายละเอียดเขาจะระบุไว้ในที่ป้ายห้อยอย่างนี้ อย่างตัวนี้ 1944 เขาก็จะบอกความเป็นมาว่าโมเดลนี้มันคือทรงอะไร แล้วก็character มันเป็นยังไง อย่างตัวนี้ก็คือ 1944 in High Waist นะครับ ก็คือเอวสูง ทรง regular fit นะครับ ดีไซน์ cone mill red selvedge denim นะครับ ผ้า cone mill ริมแดง conceal back pocket rivet หมดซ่อนนะครับ รายละเอียดต่างๆ พวกนี้เราสามารถศึกษาได้จากป้ายพวกนี้เลย เขาระบุไว้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไกด์นะครับ ไกด์ในการซักการแช่การเลือกไซส์นะครับ จริงๆ รุ่นนี้เขาทำ over มาจากป้ายพอสมควรนะครับ ไม่เหมือนกับตัว 1947 เนาะ ตัวนี้ L36 แต่ว่าผมลองวัดดูละกลางสายวัดดูมันได้ประมาณ 38 นะครับสำหรับจากประสบการณ์โดยตรงก็คือ ถ้าวัดจริง 38 เนี่ย ท่านใดที่ใส่เอวจริง 36 37 เนี่ย ผมว่าใส่ได้ หรือ 38 ก็ใส่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้หดน่ากลัวเหมือนพวกตระกูลตอง 5 นะครับ ตัวนี้เป็น LVC กระดุม 4420 เนาะ เดี๋ยวผมพาเข้าดูข้างในเรื่อยๆ เดี๋ยวดูชมข้างนอกก่อน มากับป้าย Levi's Vintage Clothing ชื่อคอลเลกชันเขานะครับ ตรงนี้ Red Tab Big E นะครับ ตรงนี้เป็นหมุดซ่อนเนาะ The Rivet Still There เช่นเคยนะครับ เขาก็บอกว่า Rivet อยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้หายไปไหน แค่มีการเย็บผ้าปิดทับไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นการันตี ticket นะครับ forward 70 ปีนะครับ red tab ดูนี่ว่าเป็นกี่หน้านะครับ red tab หน้าเดียวเนาะ ปีกนกไม่ตัดกันนะครับ มีความไม่สมมาตรใช้การ paint นะครับ คลิปก่อนๆผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะ จริงๆรุ่นนี้เขาทำ กระเป๋าในมาหลายสีมากนะครับ เหมือนตัววินเทจมันจะมีทั้งกระเป๋าสีขาว กระเป๋าสีเขียว กระเป๋าลาย ก้างปลาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างที่เป็นวินเทจให้ดู อันนี้เป็น กางเกงตัววินเทจนะครับ ก็คือตัว prototype ของ LVC ตัวนี้เขาตัด ให้เหมือนในตัวในรูปนี้นะครับ ผมจะให้ดู ของเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาแกะแบบมาจากตรงนี้เนาะ อันนี้ผมให้ดูนะ พวกป้ายหนังป้ายอะไร เขาจะไม่ได้มีความเรียบร้อยหรือเนียบเหมือนงานใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับ ลองสังเกตดู ใช้ป้ายหนังเหมือนกันนะครับ กระดุมโดนัทเนาะแบบนี้ อันนี้คือของจริงนะครับ ผมให้ดูเป็น ตัวต้นแบบที่เอามาตัดเป็น LVC ในปัจจุบันนะครับ ผมให้ดูสีของกระเป๋าเขา ข้างในมันจะมีผ้า หลากหลายสีมากเลยครับ รุ่นนี้เล่นกันสนุกมาก อันนี้เป็น LVC 1944 โทษทีครับ โทษที ตัวนี้เป็นตัวอย่างกระเป๋าเขียว จากตัววินเทจนะครับ ก็คือ มันจะมีทั้งสีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสีขาว กระเป๋าสีเขียว มีผ้าลายสักหลาดอีกเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เป็นหนังสือจาก ญี่ปุ่นนะครับ นักสะสมจากญี่ปุ่น เซียนรีวายที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ แบบนี้ก็มีครับ แบบนี้ในวินเทจก็มี ดูครับ ล็อต S501XX นะครับ คือมันหลากหลายมากนะครับ นี่เป็นภาพนี้ก็มีนะครับ สังเกตดูปีกนกนะครับ เขาจะใช้การเพ้นท์นะครับ แทนการเดินด้ายเนาะ ให้ดูใกล้ๆรายละเอียด คอนเซปต์เดิมครับผม ประหยัดวัตถุดิบในช่วงการสงครามนะครับ อะไรลดได้ก็ต้องลด อะไรตัดได้ก็ต้องตัดนะครับ ปีกนกจะไม่สมมาตรกันนะครับ ลองดูลองเทียบดูดีๆ ซ้ายขวา ผมว่าตรงนี้คือเสน่ห์ของ งานวินเทจนะครับ จะมีซองจดหมายมาด้วย ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลย สีของด้ายเขาสวยมากเลยนะครับ ดูเดินด้ายสองสี ผมจะพยายามให้เห็นรายละเอียด ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผม ชอบโมเดลนี้เป็นพิเศษเหมือนกัน ปลายขาเย็บด้ายลูกโซ่นะครับ ด้ายนี่สีเหลืองออกทองเลย เหลืองอลามเลยนะครับ ริมแดงไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวริมเนี่ย 47 น่าจะเล็กกว่านี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ทนนะครับ ปลายขาลูกโซ่แบบนี้ เป็นผ้าแข็งนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่ลงน้ำเลย ตรงด้านหน้านะครับ ผมให้ดู High Waist นะครับ เป็นเอวสูงเนาะ มาดูกระดุมตรงนี้ กระดุมไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ กระดุมเป็นกระดุมโดนัทเนาะ ดูครับ ไม่มีคำว่ารีวายเลยนะครับ เหมือนในคอนเซปต์ที่เขาบอกไว้นี่เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ Random Pocket Bag นะครับ อันนี้ก็คือสุ่มกระเป๋าเนาะ แล้วก็ Unbrand Button นะครับ Unbrand Rivet นี่ Unbrand นะครับ ไม่มีเลย รีวายหายไปไหน มีแค่โดนัทล้วนๆเลย ประหยัดจริงๆนะครับ กระดุมช่อมะกอก ตรงนี้แหละครับ มันมาจากตรงนี้ที่เขาเรียกกัน V Stitch นะครับ กระดุมตอก 4420 เป็นโค้ดโรงงานนะครับ โค้ดโรงงาน เป๊กหลัง ตรงนี้ครับ เป๊กหลัง ที่มันซ่อนจากข้าง หน้ากางเกงมาโผล่ตรงนี้นะครับ ริเวต มาดูป้าย Care นะครับ Care Instruction Ribbon ก่อน Made in USA นะครับ ตัวนี้ ผ้าร้อยนะครับ 100% Cotton มาดูใบสุดท้ายนะครับ เป็น สูติบัตรของกางเกงตัวนี้นะครับ ผลิตปี 2014 นะครับ กระดุม 4420 โมเดล 44 รหัสผ้า 0118 อยากรู้อะไรมาดูที่ป้ายตัวนี้นะครับ ป้ายตัวสุดท้ายนี่บอกได้ทุกอย่างเลย สวยมากนะครับตัวนี้ ผมได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ไซส์เดียวเลย Real 36 L 34พี่ๆท่านใดใส่เอวจริง 36 37 จัดตัวนี้ไม่มีผิดหวังครับผม นานจะมาทีนะครับ งานอเมริกาทุกวันนี้ งานญี่ปุ่นก็ขายกัน10,000แล้วนะครับ ตัวนี้ผมบอกตรงนี้เลยว่าเปิดขายในราคา 15,900 บาทนะครับ ส่งฟรี พี่ๆท่านใดมีใจชอบเล็งไว้อยู่ เอวได้ไซส์ตรง ทักผมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมจะพาดู เต็มตัวก่อน แล้วตัดสินใจได้ยังไงทักผมมาได้เลย ตัวนี้แนะนำจริงๆครับผม